บัดนี้เป็นการสวดมนต์ครั้งที่ สิบหก ตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านายวันชัยคารภาพ รหัส สองสองศูนย์ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอัญจริยบูชาแด่องค์พระฟัมปติเถระเจ้า องค์หลวง องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดมนต์ อันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลพุทสมันตาจักวาเลสุ อัตตาคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสัคขโมคทังสักเมสักเคกาเมจรุเปขิริสิขาลตเตจันตลิเควิมาเน ทิเประเตยคาเมตาลุวานาคหเนเคหวัตุมหิเขเตภุมมาจยันตุเทวาจุลธาลวิสเมยกะคันธปนาคาติทันตาสิสันติเกยังมุนิละ มุนิวลาวาจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตา บทสวด บทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณัง อัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถามหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพะปานินังปุเรตวาปาละมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัตถวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพะปานินังปุเรตวาปาละมีสัพพาปัตโตสัพโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัตถวามหา การุณิโกนาโถสุขายะสัพพะปานินางภูริตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัตถวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุธมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตติงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกาตาตุหิเทวตาเยบุเยนะสันนิปติทาหุนติภควันตังทัตนายภิกขุสังขันจะอัตโกจตุนังสุทาวาสกายิกานัง เทวานังเอตทะโหจะโอเอตโหทะ เทวานังเอตทะโหสิอายังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมาตาภิกขุสังเกนะสันติงปัญจมเตหิภิกขุตเตหิสเพวะอรหันเตหิทัสสิจโลกตาตุหิเทวตา เยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตันทัสนายภิกขุสังขันจะยันโนนามยัมปิ เยนะภควาเตปุเตนุปสังกเมยมาอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติอัตโกตาเทวตาเสยาธาปินามาปรวาปุริโสสัมมันชิตังวาพาหังปสาเลยปสาลิตังวาพาหังสัมมิเชยเอวเมวะสุตาวาเสสุเทเวสุอัตตาหิตาภควโตปุระโตปาโตระหังสุอัตโคตาเทวตาภควตังอภิตวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังติตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาตังอบาสิมหาสมโยปวานัสมิงเทวกายาสมาคตาอาอาคะตัมหะอิมังธรรมสมยังทาขิตาเยวะอะปาราชิตะสังคันสังคันติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาตังอบาสิตัตตาภิกโวสมาทหังสุ อิตังอัตโนอุชุกะมะอุชุกะมะกังสุสาลาทีละเนตานิคะเอตวะอินทริยานิลักขันติปันธิกาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอบาสีเชตวะคีลังเชตวาปริคังอินทคีลังโอหะจมาเมชาเตจรันติสุตาวิมาลาจักขุมตาสุทันตุสุสุนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอบาสีเยเกจิ พุทธังสานังคตาเสนเตธมิสันติอปายภูมิงปะหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุ อมันเตสิเอปุเยนะภิกเวทัสสะโสโลกาธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติภควะ ตถาคตังทาสนายภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกเวอาเหสุงอติตมัตตานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยะธาปิ ไมหังเอตะละหิเยปิเตภิกเวภวิสันติอนาคตามัตตานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติ เสยยะถาปิไมหังเอตะละหิอาจิคิสมิภิกเว อาจิคิสมิภิกเวเทวกายานังนามานิกิตยิสมิภิกเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกเวเทวะเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาทุกังมนาสิกโลธาอาสิสามีติเอวังพันเต ติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุภควาเอตทะโวจะ นิโลกมโนกสามิยถาภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริกัปพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีห วาสัลลีนาโลมหังสาสิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทาวิปัสสานามานัสสาวิลาวิญโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเว ตโตมันตยิสัทธาสาวเกสาเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเตจะตปะมะกะลงสัตวาพุทธศาสนานังเตสัมปตุละหุญาณังอมนุสานาทัสนังอเปเกสตามัทคุงสหัสังอัฏฐอัฏฐสัตตลิงสตังเอเกสาสานังอมนุสานามัทคุงอเปเกดันตมัทคุง ยักษิตาสัพพะพุทธาอาหุงตัญจะสัพพังวิญญายะภวคิตมาภวคิตวาจโจ จักจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเยโวหังกิตยิสามิขีลาหิ อนุปุปโส ปุปโสสัตตะสัตตะสหัสสาวยัคขาภุมมากปิลวัฏวาอิทิมันตชุริมันตวานวันโตยสัติโนมรมานาวิกามุภิกุนังสัมเปติงวนังชาสาหัสสาหิมาวตายคานานาตวานิโนอิทิมันตชุริมันตวานวันโตยสัติโน โมทมานาวิกามุภิกุนังสัมเปติงวนังสาตาหิลาติสหัสสายคานานาตวานิโนอิทิมันตชุริมันตวานวันโตยสัติโนโมทมานาวิกามุภิกุนังสัมเปติงวนังอิเจเตโสลาสสหัสสายคานานาตวานิโนอิทิมันตชุริมันตวานวันโตยสัติโนโมทมานาวิกามุภิกุนังสัมเปติงวนัง เนสามิตาปัญจสัตตายคานานาตวันนิโนอิทิมันตชุริมันโตวันวันโตสัติโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสัมเปติงวนังกุมิโรราชคาหิโกเวปุลสานิเวสนังวิญโยนังสตตสหัสสังยัคขานังปยิโรปัสสติกุมพิโรราชคาหิโกโสปกาสัมเปติงวนังบุริมันจติสังราชานุตตะโสปสาสติ อันทบานังอธิปติมหาราชาสัติโสปุตตปุตปุตตปิตัสสะภาเวนทมามาปลาอิทิมันตชุริมันโตวันวันโตสัติโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสัมเปติงวนังทักขินันจติสังราชา วิลุนโหตัปปะสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชาสัติโสปุตตปิตัสสะภาวันทนมามหาปลา อิทิมันโตชุติมันโตวันมันโตสัติโนโมสมานาภิกามุภิกุนังสัมเมติงวนังปัจจิมันจติสังราชาเวรุปโคปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชาสัติโสปุตตปิตัสสะภาวะ ปะหาโวอินามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันมันโตสัติโนโมสมานาภิกามุภิกุนังสัมเมติงวนัง อุตตรันจติสังราชากุเวโรตัปปะสติยาคานังอธิปติมหาราชาสัติโสปุตตปิตัสสะภาวะอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันมันโตสัติโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสัมเมติงวนัง อริมันทิสังทัตตาลโททักขิเนนะวิรุณหโกปัจจิปัจจิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสังจตโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสะทันทาลามานาอัทังสุวเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทัสสะ อาคูวัญจนิ กาสัทธามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจวิภูสหะทันทโนกามเตโทจะกินนุมันทุนิมันทุจะมานาโทโอปามัญโยจะเทวสุโตจะมาตะเรจิตาเสโนจะคันทโพนาโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสีโคเจวะติมวะโลสุริยวะชาสาเอเตจันเยจราชาโนคันทัพพาสหาราชุภิโมทมนาภิกามุภิกุนังสัมปติงวนังอัฏฐคูนาภาสานาคาเวสาลาสหตัจจกา กัมภาลัสสตะลาอาคูปายาคาสหายาติภิ ยามุนาทัตตาลทาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวโนมหานาโคโสปกาสัมปติงวนังเยนาคาราเชสหสาหารันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขุ เอหายสาเตวนามาชาปัตตาจิตตาสุปันนาอิติเตสะนามัง อภยันตถาอนาคาราชานะ นาคราชานะมาสิสุปันนะโตเขมมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปะพหายันตานาคาสุบรรณาสารมกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุรสิตาภาตโล วาสวะเตเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกลกัญชามหาคิสมาอสุราธานาเวขัสสะเวปจิตติสุจิตติจะมหาราโทนาบุจิสหัสตัญจะปะริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสนายหิตวาภลิงเสนังลาหุ ลาหุภัทธามุปาขมุงสมโยธานิพันพัทันเตภิกขุนังสมติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตตาขมุงวรุณาวรุณาเทวา โสโมจยาสัสสะสหเมตตากรุณากาเมตตากรุณากายิกาอาคุเทวายาสัสสิโน อาเสเตสัตตากายาสัพเพนะตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโนวานมันโตสัสสิโนโมนมานาภิกามุงภิกขุนังสัมปติงวนังเวทุจะเทวาสหาริจะอาสมาจตุเวยามาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรากิตา สุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรากิตานาคันตานิปุรากิตาวาอาคูมันทะวะลาหากาวาสุนังวาสโวเสโทสักโกบาขะปุรินทัโททเทเตทัตตากายาสัพเพนะตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโนวานมันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสัมปติงวนัง อาทาโคสาภูเทวาชาลมาคีสิขาลิวะอริสกาจโรชาจะอุมมาบุพพนิพาสิโนวารุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกาสุเรยาลุจิลาอาคูอาคูวาวาสวเนสิโนตัสเสเตสัตตากายาสัพเพนะตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโนวานมันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสัมปติงวนัง อมนามหาสมานามานุสามนุสุตตมา ทิฏฐาปตุสิกาอาโคอาโคมโนปตุสิกาอาทาโคหารโยเทวาเยจาโลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนสัสเสเทสัทธากายาสัพเพนะตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโนวานมันโตสัสสิโนโมสมานาภิกามุงภิกขุนังสัมปติงวนัง สุกากลุมหาอรุณาอาคูเวขนาสาสหโอทาตะไคหาปโมคาอาคูเทวาวิจักขณาสัทธามัตตาหารักขจามิสกาจายาสสิโนอนายังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสสติ สัสเสเตสัตตากายาสัพเพนะตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโนวานวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสัมปติงวนังเคมิยาตุสิตาตุสิตายามากัตตกาจายาสัสสิโน สัมพิตกาลามาเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานาราติโนอาโคหาระ อะทาอะถาคูปะรานิมิ อาสัสเสเตสัตตากายาสัพเพนะตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโนวานวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสัมปติงวนัง สัทเทเตเทวานิกายาสัพเพนะตวานิโนนามันวะเยนะอาคัญยุงเยจันเยสสิสาสหบาวุตชาติมะคีลังโอคะโอคาตินะมนาสวังทักเทโมขะละขะตาลังนาคันจันทังวาอิอสิตาติตังสุภัมปรมโตจัปุตตาอิทิมโตสหสนังกุมาโลติโสจะโสบะขะสมิติงวนังสหสพมโลกานังมหาพมาพิติทติ อุปมันโนชุติมันโตพิสมากโยยสัสสิโสทัสเสถาอิสลาอาคูปัญจ ปัจเจกวสวัตติโนเตสัญจะมัจชโตอาคา อาลิโตปาริวาลิโตเตจะสัพเพอภิกันตาสินเทเทเวจะพัมมะเขมาลาเสนาภิกามิ ปัสสะกันหัสสามันทิยังเอถาคันหัตถะพันถัตถะลาเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปาริวาเลถามาโวมุญจิตตาโกจินังอิติตัตถะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยีปานินา ตาลมหัจจะสะลังกัตวานะเพระวังยถาปาวุสโกเมโคธนายันโตสาวิจุโก ตถาโสปัจจุทาวติสังกุโตอัสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะววะคิตวาจักขุมาตโตมันตยิสัทธาสาวเกทะเนระเตมนะเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโว เตจะตปมะกลุงสุตตวาพุทธัสสะสาสนังวิตะลาเคหิปากามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสัพเพ วิคีตะสังฆามาพยติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสาตรณตะยะธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารายะปรมเมสุราสิทธิพัมมาจะอินทาจตุโลกาคัมภีรคตา สมุทธาภูตุงคังคาจะสัม จะพรหมชัยยะประสิทธิภวันตุเตชยชยธรณีธรณีอุทธีอุทอุทธิอุทธีนะทินาทีชยชยคนพระคนละตนละนิสัยนิไลใส เสนาเมรุราชพลนรชีชยชยคัมภีระโสมพีนะนาเคนทะนาคีปีศาจภูตากาลีชยชยทุนนิมิตาโลคีชยชย สิงคีสุธาธานะ มุขชาชยชยวรุณะภุขสัตตาชยชยจัมปานิ อัมบาทินาคะกุละคันถกชัยยะชัยยะคัจฉคนนะตุลงสุกะละภุชงสีหาพยัคฆสีปาชัยยะชัยยะวรุณะมุขยาตาชีตะชิตะเสนาลี ปุปุนะปุนะสุทธีนรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวาชีวี ชัยยะชัยยะธรณีตะเลสัทธาสุชัยยาชัยยะชัยยะธรณีสารตินสัทธาชัยยะชัยยะมังคลาลัญญา ภวัคเคชัยยะชัยยะวรุณยักเขชัยยะชัยยะรักขเสสุรภุชเตชา ชัยยะชัยยะพมเมนทะขนาชัยยะชัยยะราชาธิราชาชัยชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตา ปัจเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโลหะโลหะลินเทวาชัยยะชัยยะพมมาสุรักโขชัยยะชัยยะนาโควิรุณหโกวิรูปโขจันทิมาราวิ อินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโล วะรุโนปิจะอัคคิ วายโยจะปชุนโหกุมาโลทตารัตถะโก อัฏฐาละสะ มหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทโย อิสิโนสาวกาสัพพาชัยยะรามโม ภวันตุเตชัยยะธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโสปาโลจะ ชัยกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะหุนตุเตชัยยะมังคลังชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโขสยัมโพธิมันเตปะโมทิตาชัยยะตถาธัมมา ธัมมะคณาเมมะเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปะราชโยอุโขสยัมโพธิมันเตปะโมทิตาชัยยะตถา อินทคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโขสยัมโพธิมันเตปะโมทิตาชัยยะตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโย อุโขสยัมโพธิมันเตปะโมทิตาชัยยะตถาสุ ปันนะคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตมาราชโยอุโขสยัมโพธิมันเตปะโมทิตาชัยยะตถานาคานาคะคณามเหสิโน อโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโขสยัมโพธิมันเตปะโมทิตาชัยยะตถาสัพพมะคณามเหสิโนชัยยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโน เอวังตวัง วิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอะปราชิตะปะลังเกสีสีเสปัทถวิโปคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคัปปัตโตปโมทัตติสุนัขขัตตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุทิตัง สุขโนสุมุหุตโตจะสุยิปถัง ธัมมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังปโนกัมมังปณิทีเตปทักขินาปทักขินานิกตวาลพันตตเถปันทักขิเนเตอัตถลัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอะคะอะโลคา สุขิตาโหนโหทะสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวาอสมิงทาเน อธิคตาทีคายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทา อาคันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชิทินาสาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุมะมโนรัตถาสุยุตตะกาเลปะ วัสสันตุ วัสสันวัสสาวะลาหกาโลคาจุปันทวาเตสังนิวาเลนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตะสุขังอาระหันตุ ยะถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหาวิหรติเจตวะเน อนากบินทิกัสสะอาละเมตตะโขภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติ กะ ตันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสตุงภควาเอตทโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตาตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติอภิสเมติอภิสัมพุชฌิตวาอภิสเมตวา อจิคเตเทเสติปัญญาเปติปันทะเปติวิวะระติวิภาชติอุตตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจาติอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธุ ธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโต อภิสัมพุชฌติอภิสเมติ อภิสัมพุชฌิตวาอภิสเมตวาอาจิคเตเทสเทเสติปัญญาเปติปันปัฏฐเปติวิวะรติวิภาชติอุตาอุตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวาสา ธาตุธัมมทิตตา ธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติอภิสเมติอภิสัมพุชฌิตวาอภิสเมตวา อาจิคเตเทเสติปัญญาเปติปันทะเปติวิวรติวิภาชติอุตตานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติ อิทะมะโวจะอภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสีตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตถคาถาอตีตังนานวาคะเมยะนัปปติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะตถีตัมปฏิปหินันตังอัปปันปันตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังมาไม่ถึง ปัจจุบันนันจโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอายังอสังหิลังอสังกุปังตังวิถา มะมะนุพโลหะเยผู้ใดเห็น ธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อัจเจวะกิจจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังคลันเตมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหริมาตาเป็นอโนอโหรัตตมะตันทิตังตังเวภัตเตกรัตโตติสันโตอจิคเตมุนิมุมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังฆ บทสวดบทสวดธรรมสังเวคะปันปัจจะเวคณะอเพสังขารานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าตน ว่าตนของเราอะทุวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวัง มรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวัสสันมะยามะมะริตับพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานัง เมชิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมทิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยอจิรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นานเอเปตะวิญญาโนอันปราศจากวิญญาณจุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอาทิเสสัตติจักนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กะลิงคะลังอิวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์มิได้อนิจจาวัตตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปปาทวยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปัชชิตวานิรุตทันติอันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปสโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ อาเลงสุดจะมาริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายแต่เถวลังมะริสามิเราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอทะสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุศลังกัมมังสัพเพ ปิภะภัตเตหิกตังบุญยังโนอนุโมทันตุสุนันตุพลโตเยเทวาอัสมิง ทาเนอธิคตาทีคายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุมาตาปิตุทุกขาโหนตุ ทุกขาปมุญจันทุกขาปมุญจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอะยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพปิสา สัพเพยักขา สัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอาจาริยปัจจายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพสามาตินัง สามิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา บทสวดปัตติทานคาถา เยเทวตาสันติวิหาราวาสินีทูเปคะเลโพธิคะเลสหิงตหิงตาธรรมทานเนนะภวันตุภูชิตาสดติงกโลนเตถะวิหารามันทะเลเทราจมัชชานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานะปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคามาจะอิสราสัปปานะภูตาสุวิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเส ทัชชาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิจจเต สัพเพปิทุสสะกโรตุสังขยังทาตุจีรังสตังธัมมังธัมมัสสลาจะปุคลาสังโฆโหตุสมโควะ อัตถายะจะอิตายะจะอัมเหรคตุสัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิตาปสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาปา ทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสตุพุทธิภาวายะ สัตตานังสมิตัง เนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตตาชังนิจจังรักขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา บทสวด บทสวดเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปตาจนิทุกขาพยาปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตเอตาวตาจะอัมเหหิ สัม พะทังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังทะทันตุสัท ธายะ สีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุกัจฉันตุเทวตาคตา บทสวดสุมังคลคาถาโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทว ตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภลปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันนามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันนามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันนามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันนามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันนามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันนามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันนามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันนามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะ รักขันพันนามิสัพพโส ด้วยอำนาจ แห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราช พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นทรัพย์สิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมความว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอด กาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพร้อมน้อมทรงอา นุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ